ปู้คยเนี่ยปวยที่พอหนะมีตู้มีป่ายบ่เนาะเอยไว้เพื่อนไว้ินดอตนวนี่บ้าเนีำคางบ้าในี่ำา อ๋อบาทนี่มันมันไถ่ไหลมาบาทนี่ฝนตกคุณไหลก็มีว่านี่บอสพีเบสตกนะโอ้เสร็แซ่บบาทนี่เจ้าก็พุนแล้วเจ้าก็พุนแล้วเซ้าซีเบสบาทนี่ไผเด้เนาะสัวเไ็ดไหลมาบาทนี่อืมชิมมันก่อนนะว๊ะ เบหมูไหลพี่น้องเก็บหมูไหลมาดีมีอีกมาใย้งพวกนี้มามาหมดป่ามาหมดปาได้พวกปลาได้หรอไเก็บหมูแล้วมาตีกินกันตินกันนีัติสันเตมมามามากินกินมาตีหลเกีบหมูหันกับกินน้ำามามาถือถือถือถน้ำสิเขากินแล้วไปหนักกาง โอ้มุดปลาเนียเกียบหมูปวกเลยมันมึงไปร์าหมูมาบียาก้เลยพี่น้องเลยกินเลยแหละเอยเขากิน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 เดน้เขามาก็ิกินน้นี่ยงยมันจะใส่มันยงเกียยตีเฮ้ยโอ้ไรก็เตาเสดเจ็กินน้ำียามันกินน้ำตีเยไปยเกียต้เวทบาทนี่กดว มาสิมาอันนี้อยู่มาที่ตั้มมาตัมบอกที่เื้อหรอกมๆๆๆกินน้ำกันนี่พต้อไปหาขยน้าขดอกแ่สรข่นสักินน้ำกันเนาะไม่เสียนบ่มดมันยิ่งายว่ามันยมามากินกินกเห็นมันลงมาใส่มจะกูว่ามันดองเลเพราะว่าคอยจะว่ามันลงมากคอยยังมากมันมาส่ไขเร็วขับเ็วขเรับเรับเร็วีับเร็วขรัเัเร

โอ้ยยละเจียลินกินื้อซือรุมนี่มันหนักมมันหนักการพูดป้าอยู่ว่ามอญเนี่ยเบิ้งก็แหวมนุษย์ต่างดาวนีไหมเ็น้ไว้เดไอ้กอกมาเด้๋ยไอ้กอกเด้อกระปุ กล่องเ่ไม <The> ่ปากหรอกกล่องยังบอกเ่เป็นเขาอื่นพักยังอย่มันแต่แบบเมย์กอื่นพักเศรษฐีบ่อกพักเศรษฐีเศรษฐีบ่อกินกินกินรวยรวยรวยพี่น้องบางกล่องบางกล่องเมย์แล้ว มันมากทีเบ็ดแต่เต่าเนาะมาอข้ามานี่มาเข้ามานีนรึเปล่าเบ็ดเบิดพี่น้องหนาวหนาวสะบายได้กินอั่นี้สบายน้ำรังมันกระโปรงดีจับอะไรใชเไหม

งี้ยเมส์ยิ้มเลยเจมั์ยิ้มนะตวของเขามาครัเอากระตายุ่มขึ้นอือ้ืติดตามมันเรื่อกองเด้อติดตามแม่ไอเปิ้ลไอเปิ้ลไอเปิ้ลโมเมนต์ไอข้ารับบลูเตียร์

ทิดเบสเหมือนบได้อยากกินเขาว่าเฮ็ดต่ำไรมาตำกระปุ่นไรมานากระ่ื้อมาชือมาแตกระปุกน้กระ่ไรลงมาเนนินก็ดิไปจะไดุ้กไปเราหยุดนามไม่ใหรอนาเอาเขาอยู่ปุ๊ก ตกน่าี่นี่นมตกลงมาลยงมาโอ้ยน้เกมนกมดน้กเปดท้ดดนมาดนจางแล้วบาทนี่เนเอกินกเนาะมีตัวิดแดงกินน้ำกินน้ำไปไปก่อนไปไปก่อนาเาห้ปลนอางองนีหอก้ไปก่อนคนละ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  Sampai <laughs> jumpa!